รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขความมงคลเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ทั้งมวลเนี่ยก็จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับหลังจากที่เดินถอยหลังพักองศามาตั้งแต่วันที่3ตุลา2567เลยเดินถอยหลังมาหลายเดือนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับหลายลัคนาเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จที่รอคอยใครที่กำลังรอคอยการสนับสนุนรอคอยความสำเร็จรอคอยอะไรต่างๆก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าก้าวหน้านะครับและตั้งแต่ต้นเดือนนะได้รับการสนับสนุนจากดาวพุธจะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วและมีกำลังมากนะครับซึ่งดาวพุธก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยพอมีการเสิร์ชมีกำลังมากและยังได้คุณภาพเป็นเทวีโชคอีกตรงนี้ก็จะส่งผลดีมากๆเลยให้ทุกลัคนาเลยนะครับหลายคนก็ถือโอกาสเอาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยเพราะว่าพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับก็ถือเอาตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมาในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปของอาจารย์เนี่ยมีความสุขความเจริญสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับและใครที่อยากเสริมดวงตัวเองนะครับอาจารย์มีแจกหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นี้นะครับเป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขนะครับพอพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเทวดาก็มีรัศมีกายกลับขึ้นมาใหม่ใครที่มีความทุกข์หรือเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายชีวิตติดขัดอุปสรรคมากมายอุปสรรคในการทำธุรกิจทำการค้านะครับก็ให้มาสวดสืบชะตาใหญ่เป็นประจำทุกวันจะดีมากเลยและอาจารย์ก็มีไลฟ์สดนะครับนำสวดสืบชะตาใหญ่ทุกวันเลย 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับและก็จะมีการนำอธิษฐานขอขมากรรมของศีกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับทุกๆวันเลยแล้วก็อธิษฐานเบิกบุญให้มาประสิทธิเกื้อหนุนนะครับและอาจารย์ยังแจกภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับมีถึง3ขนาดเลย A3 A4 A5 อันนี้เป็น A4 กับ A5 นะครับนี่แจกให้ทุกคนใครที่เคารพศรัทธาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะมียันครูมีคาถาให้สวดด้วยตัวนี้แจกฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นขนาด A3 ขนาด A3 ก็ขนาดใหญ่เลยนะครับท่านใดอยากจะร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์หรือภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรขอรับไปบูชาขอรับไปสวดมนต์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับลัคนาธนูกุมภาพันธ์2568นะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ ถือเป็นข่าวดีมากๆให้กับชาวลัคนาธนูเลยจะเกิดการขับเคลื่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่รอคอยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะจะนำพาชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาทีเดียวนะครับ5 กุมภาพันธ์ดาวพุธโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนสหัชชะ จะส่งผลดีในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเกิดการสื่อสารมากขึ้นเกิดการเจรจาเชื่อมโยงบางคนเซ็นสัญญาบางคนได้เดินทางมากขึ้นและดาวพุธยังได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงเทวีโชคนะครับจะได้รับการสนับสนุนรอบด้านวาจาจะกลายเป็นมหาราบนะครับเกิดการเจรจานำพาสู่ความสำเร็จทีเดียวนะครับ11 กุมภาพันธ์ดาวศุกร์โคจรมน คำว่ามนในทางโหราศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนการหยุดนิ่งแต่ดาวจริงๆไม่ได้หยุดนิ่งนะครับและดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงินนะจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยมีโอกาสได้รับเม็ดเงินที่รอคอยเงินคอมมิชชั่นเงินจากการเสี่ยงโชคมีความสำเร็จสมปรารถนาสบายใจการเงิน flow มากขึ้นนะครับและดาวศุกร์เนี่ยยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกด้วยมหาอุดหมายถึงจุดส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเป็นจุดที่ OR อย่างนี้นะมีกำลังมากจะส่งผลดีในเรื่องของการงานและการเงินทีเดียวนะครับ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีการย้ายราศีครั้งนี้นะครับจะส่งผลดีในเรื่องไหวพริบปฏิภาณนะความคิดความอ่านเรียกว่าจะไบรท์ขึ้นนะคิดออกวางแผนได้นำพาสู่ความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานแต่บางคนนะครับอาจจะรู้สึกกดดันจากความใจร้อนของตนเองนี่แหละนะให้ใจเย็นเอาไว้รอบคอบให้มากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับและดาวอาทิตย์ตอนที่ย้ายราศีมาเนี่ยได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นประประก็คือดีบ้างไม่ดีบ้างมีกำลังที่ไม่ค่อยมั่นคงนะมันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความใจร้อนมีความคิดเร็วเกินไปอย่างนี้นะให้ใจเย็นๆและรอบคอบนะครับจะเกิดผลดีแน่นอนนะ14 กุมภาพันธ์ดาวพฤหัส เป็นดาวประจำตัวและก็เป็นประธานแห่งความสุขความเจริญเป็นประธานแห่งความสิริมงคลทั้งหลายนะครับจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดของชาวลัคนาธนูเลยหลังจากที่เดินถอยหลังพักองศามาหลายเดือนทีเดียวนะครับหลังจาก14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย จะเกิดความสำเร็จสมปรารถนาเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีกำลังจิตกำลังใจมีความช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรมาเกื้อกูลบุญกุศลมาหนุนนำจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ 27 กุมภาพันธ์ ดาวพุธโคจรเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่เรือนพันธุไปร่วมกับดาวศุกร์การร่วมกันครั้งนี้นะครับจะได้เกณฑ์เป็นคู่ธาตุด้วยคู่ธาตุจะส่งกำลังกันอย่างหนักแน่นมั่นคงนะและยังได้เกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์เป็นคู่อสีติธาตุด้วยจะส่งกำลังกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลยคราวนี้นะจะส่งผลดีมากๆในเรื่องของการเจรจาการค้าหุ้นส่วนธุรกิจอย่างนี้นะการสนับสนุนเชื่อมโยงจะนำพาสู่สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จนะครับเลขมงคลประจำเดือน 64852
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ